นะถ้าเราไม่รู้จักโทษ นะ ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนไฟมันก็อยู่ของมัน นะเหมือนความโกรธมันก็อยู่ของมันมันเป็นอาการของมันอยู่แล้ว ความโลภมันก็อยู่ของมันนะ มันไม่ได้ไปวิ่งตามผู้คนนะ มีแต่ผู้คนต่างหากที่ไปหยิบไปจับมัน นะ เมื่อไฟมันอยู่ของมันถ้าเราไปจับมันก็แสดงอาการร้อนออกมาแสดงความรู้สึกร้อนออกมานะ แล้วพอเราไปจับแล้ว คราวนี้เราไม่สามารถที่จะเอาไฟนั้นออกจากจิตใจของตัวเองได้ นะเราก็ได้แต่ไปบ่นให้คนนั้นฟังว่าฉันทุกข์เหลือเกิน ฉันร้อนเหลือเกิน นะถ้าตราบใดที่มือเรายังถือด้นฟืนหรือด้นไฟนั้นอยู่ มันก็ย่อมแสดงอาการไม่หยุดไม่หย่อนนั่นเอง บุคคลใดที่ <coughs> ยังมีความทุกข์อยู่ก็เปรียบเสมือนบุรุษที่ยังถือด้นฟืนอยู่นั่นเอง นะแล้วก็เหมือนกับวิ่งไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็เปล่งอุทานว่าร้อนร้อนร้อน พระพุทธเจ้าก็จะแนะนำว่าถ้าโยมร้อน โยมก็วางด้นฟืนนั่นลงนะถ้าโยมเหนื่อยโยมก็วางมันลงอันไหนหนักก็วางมันลงนะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ของมันเราพยายามที่จะไปแบกมันพยายามที่จะดิ้นรนเข้าไปหามันเอง นะสุดท้าย เราก็ต้องเป็นผู้ทุกข์เป็นผู้เจ็บปวดนะแล้วก็ติดอยู่ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์นั่นเอง ในความหมายของอริยสัจสี่นี่ก็ไม่ใช่อะไรมาก อริยะแปลว่ารู้นะ สัจก็คือความจริง อริยสัจก็คือรู้ความจริง นะเรายังทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเรายังไม่รู้ความจริง นะคนที่ไม่รู้ความจริงท่านจึงเรียกว่าอวิชชา หรือความบดบัง ถ้าใครไม่รู้มาก อวิชชามีมาก จึงเรียกคนนั้นว่าใจบอดนั่นเอง